ถึงแล้วค่ะ พัทยา พูลวิลล่า หลังนี้แค่สามพันเก้าเอง สามพันเก้าร้อยบาท สองห้องนอน มีสระว่ายน้ำให้เด็กๆด้วย แล้วก็มีเครื่องครัว มีถังน้ำแข็ง มีโต๊ะ ถ้าเกิดว่าตอนเย็นเราก็ทำกับข้าวตรงนี้ได้ แล้วก็มีเครื่องครัว มีเตาแก๊ส มีอะไรทุกอย่าง สามพันเก้า บอกเลยว่าจึ้งมาก
จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือไม่ สิ่งที่ทำณปัจจุบันเหมาะสมกับต้นทุนเหมาะสมกับความเสี่ยง
สองห้องนอนหนึ่งห้องนอน
ต้องจับตาดูต่อไปนะคะ
สองห้องนอน แล้วก็มี
อืมฮึนะครับแล้วสำคัญที่สุดก็คือ
ห้องโถง
ค่ะ
ว่าคุณปิตินะครับก็ยังบอกนะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่พึ่งพาธนาคารพาณิชย์ค่อนข้างมาก
ค่ะ
ข้อต่อสำคัญที่สุดในการส่งผ่านนโยบายการเงินของธนาคาร
ถูกใจเด็กๆมากเลย ค่ะลูก
แม่เวยเน็ตเข้าไม่ได้
มันมีหลายอันไม่ใช่เหรอ สองห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำในตัวทุกห้อง ว้าว นี่ห้องที่หนึ่ง
นะครับ
พักได้
สินเชื่อได้ตามที่ควรจะเป็นนะครับ
ไม่เกินสิบคน
ก็ยอมรับนะคะว่าเข้าถึงสินเชื่อของ
สินเชื่อได้ตามที่ควรจะเป็น
นี่มี
ธุรกิจ เอส เอ็มอี อย่างมีปัญหาค่ะเป็นไปความด้วยความยากลำบากค่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ด้วยตู้เย็น แล้วก็มี
แต่ไม่ใช่เรื่องดอกเบี้ยนะคะ การลดดอกเบี้ยไม่ใช่ช่วยเรื่องการเข้าถึง
Wi-Fi ให้ด้วย
แต่เป็นเรื่องของความเสี่ยง
นี่อีกห้อง
ความไม่รู้ ไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน
สองครอบครัว
อืม
และไม่กล้าที่จะเสี่ยงกับคนที่ไม่รู้จัก
เล็กๆน่ามา มาก
ซึ่งตรงนี้ธปทเนี่ยมี
อืม
ทีวีคาราโอเกะพร้อม
ข้อแนะนำอื่นๆ ที่แก้ในเชิงระบบค่ะ ให้มีการเข้าถึงสินเชื่อได้ดีขึ้น
อืม
ให้กลไกสินเชื่อทำงานได้ดีขึ้น แต่อาจจะอยู่นอกเหนือนโยบายค่ะ
บอก
อืมนะครับอันนี้ก็คือคุณปิติศรี
ทำอะไรกันสองแม่ลูก
นะครับว่าที่รองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยในขณะที่คุณสุรัตน์แทนบุญท่านนี้เป็นผู้อำนวยการอาวุโสนะครับฝ่ายนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็บอกว่า
สองห้องนอน นี่ไปเล่นเกม Roblox กับพี่ไหมพี่ถามน่ะ
จะมี ที่ปรับลดอัตราดอกเบี้ย